สวัสดีครับ ผมอดัมกับรอยไทยไอเดียนะครับ เมื่ออยู่ที่บ้านของอดัมก็ชอบทานอาหารด่วน หรือที่ฝรั่งเรียกว่า fast food นั่นเอง รู้สึกว่าไม่ค่อยอร่อยแต่ก็สะดวกดีนะครับ ทีนี้นะครับอดัมรู้สึกว่าอาหารด่วนหรือ fast food แบบไทยๆอร่อยมากนะครับ ดังนั้นเอาไอเดียแบบลูกครึ่งมาทำกันเป็น fast food ลูกครึ่งนั่นเอง มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง โอเค let's begin เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเริ่มแรกนะครับ เราจะมาปรุงรสชาติของเนื้อเบอร์เกอร์ของเรานะครับ ด้วยเกลือและพริกไทยนะฮะ โอเค เสร็จแล้วก็บดนะฮะ พริกไทย แล้วก็เอารอยไทยแกงมัสมั่นนะครับ ใส่ลงไปนะครับ หมักไว้ พอแล้วนะครับ โอเค มาเปิดไฟก่อนนะฮะ เราตักเนยนะครับ ใส่ลงไปนะฮะ ไม่เยอะนะฮะ นิดเดียวนะฮะ โอเค มาย่างขนมปังนะฮะ Let's grill the bread ใส่ลงไปนะฮะ หอมกลิ่นเนยมาก ๆ นะครับ อยากกินมาก โอ้ it smells good โอเค พักขนมปังก่อนนะครับ ตรงนี้ โอเค เราเอาเนื้อเบอร์เกอร์ของเราที่ปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยมัสมั่นของรอยไทยนะครับ ใส่ลงไปนะฮะตรงนี้ก็ได้นะครับเอาน้ำแกงที่เหลือนะครับ โรยใส่หมูก็ได้นะฮะอย่างนี้ได้เลยนะครับ ง่ายๆ นี่นะครับที่บ้านอดัมนะครับ ก็มีเนื้อเบอร์เกอร์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอดัมไม่เคยหมักด้วยแกงมัสมั่นของรอยไทยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นจานแบบลูกครึ่งจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวเราพลิกก่อนนะฮะ โอ้ดูอร่อยมากนะฮะถ้างั้นเรามาใส่สับปะรดต่อนะครับ pineapple ระวังไหม้นะฮะ นี่นะครับเป็นมันหวานญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเราใส่ลงไปนะฮะ Japanese sweet potato นะฮะมันหวานญี่ปุ่น สับปะรดก็พลิกได้เลยนะครับโอ้โหดูอร่อยมากนะครับ เดี๋ยวปิดไฟนะครับ พอทุกอย่างสุกดีนะครับ เดี๋ยวไปจัดจานกันเลยดีกว่านะครับ ผักกาดแก้วใส่ลงไปนะฮะ จะได้วิตามินนะฮะเสร็จแล้วก็เอาเนื้อเบอร์เกอร์นะครับ ที่จะได้รสชาติของหมูนะครับ พร้อมมัสมั่นด้วยนะครับ อร่อยมากๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เอาชีสนะฮะ ใส่ลงไปนะฮะ เอาสับปะรดนะครับ pineapple ใส่ข้างบนเลยนะครับ โอ้ yes มันหวานของญี่ปุ่นนะฮะ โอ้โห สุดยอดนะครับ จะได้รสชาติมันๆด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอา ขนมปังมาปิดนะฮะ เสร็จแล้วก็ปักลงไปนะครับ ให้มันอยู่กับที่นะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมัสมั่นเบอร์เกอร์ของเรานะครับ เป็นไงบ้างนะครับสำหรับอาหารลูกครึ่งของเราในวันนี้ หรือจะเป็นอาหารลูกเสี้ยวก็ได้นะครับ มีของญี่ปุ่นมีของฝรั่งแล้วก็มีของไทยนะครับ มารวมกันหมดนะครับ อร่อยมากๆนะครับ นึกว่าจะยากแต่ออกมาแล้วแบบง่ายนิดเดียวนะครับ อย่าลืมติดตามอดัมในคราวต่อไปในรอยไทยไอเดียนะครับสำหรับคราวนี้ลาไปก่อนนะครับ
Ampolfood The Healthy Taste.